ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ รถแห่มินิเอ็มซาวด์กันทรารมย์นะครับ พาพี่น้องมาชมนาข้าวนะครับ วิวข้างทางนะครับ ที่รถไฟขบวนพิเศษนะครับ ที่ 21 นะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ปลายทางอุบลราชธานีนะครับ ถ่ายบรรยากาศมาฝากต้อนพี่น้องนะครับ วิวธรรมชาตินาข้าวสวยงามนะครับ เขียวๆ ฉ่ำๆ นะครับ มาฝากต้อนพี่น้องนะครับ มาให้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็สิมาบรรยายเอาข้างนอกเอานะครับ เพราะว่าในหั้นก็มีเสียงรบกวนหลายนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ คลิปทั่วๆ ไปนะครับ เดี๋ยวคลิปรถแห่ เดี๋ยวมีงานสิถ่ายมาให้ชมนะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ พาชมไปเรื่อยๆ นะครับ <laughs> ดนๆ นะครับ สิได้ลงคลิป ลงตรงไหนก็ลงคลิปเรื่อยๆ นะครับ ก็สิเป็นรถแห่แหน่ วิวธรรมชาติ แล้วก็สิมีสวนยางแหน่นะครับ ตอนนี้ก็สิอยู่ในสวนไร่สวนยางนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รถแห่บ่ได้ออกงานนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเข้าพรรษานะครับ ช่วงเข้าพรรษาก็รับงานคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับ ออกพรรษารับงานคือเก่านะครับ ฝากไปกันแล้วกันเด้อพี่น้องครับผม วิวสวยๆ มาฝากต้อนพี่น้องนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ สำบายดีสู่ผู้สู่คน ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ